กลม เครื่องดื่ม M150 น้ำมันเครื่อง PTT Dynamic พร้อมด้วยยาหม่องตราถ้วยทองนะครับ มิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟกช้ำทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทอง และคุณจิ้นเจเจครับเพิ่มรางวัลมาเตะก้านคอ 10,000 บาทศอกกลับ 20,000 บาทเข่าลอยจระเข้ฟาดหางอย่างละ 30,000 บาทนะครับสนับสนุนโดย JJ ปอซาวน่าพร้อมโดยร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นมีคุณจิ้นเจเจดูแลบริหารงานอยู่ต้องขอขอบพระคุณครับ
โอ้โหยกนี้ออกมานี่ทีมงานสั่งให้เดินให้ชนอย่างเดียวนะครับออกมานี่จะพยายามจะเบียดปล้ำในตีเข่านะครับช้างมงคลเจริญยศก็ไม่ยอมนะครับคอยไล่แขนนะครับแล้วก็แทงสู้วงนอกก็มีลูกเตะเจาะยางเอาดูจะแรงขึ้นมาหรือเปล่าครับโอ้โหจังหวะการจับนี่ถือว่าน่ากลัวเลยนะครับช้างมงคล
เอาติดตลอดตีตีได้ตีไปตีได้ตีไป นี่นะครับน้ำเงินช้างมงคล ไฟแดงเจริญยศ เอา บุกอีกช้างมงคลแทงโอ้โหซ้ายสวยขวามาเอาหมัดไปโยนมาโอ้ยมาเป็นยาตำราหลวงเลยนะครับ ช้างมงคลเอ้าเทกระจาดอีกด้วย
โอ้โห อ่ะมาตอนนี้วัดกันนอกกับในครับ นี่ไฟแดงเจริญยศ มีแข้งคอยสกัดไว้ทีไปก่อนว่าช้างมงคลมาคออยู่ไหนคออยู่ไหนนี่ครับว่าแต่ว่าแดง แดงก็ไม่ยอมง่ายๆครับมาอาขาจอมพลังเหมือนกันครับคนนี้ อ่ะกรรมการธงชัยดึงแกะแยกมาก่อน
เอาละครับชนอย่างเดียวแล้วนะครับช้างมงคลทีมงานบอกว่าไปชิงจังหวะออกแข้งไม่ได้เบียดเข้าไปปล้ำในโอ้ดูว่าเจริญยศนี่มีแข้งมีหมัดโอ้โดนเข้าไปทีต่อทีนี่ทำท่าจะช้าลงไปเหมือนกันนะครับเจริญยศ
เอาน้ำเงินช้างมงคลนะติดตลอดเข้าใกล้ไปเรื่อยเข้าใกล้ไปเอาถีบยันไว้เจริญยศเอาโอ้ยหลบดิโอ้โหถ้าการคอนี่รับหนึ่งมันจะไอตาซินเลย เอาในแล้วในแล้วช้างมงคลเอ้า ตีไปตีได้ตีไปเอากรรมการแกะแยก
นี่ครับ มาสนุกทุกคู่เลยครับมวยมันวันศุกร์ของเราบรรยากาศมวยรอบ CPF เงินล้านมาช้างมงคลมาต้นยกนี่เร่งเยอะครับมาตอนนี้ผ่อนนิดหนึ่งผ่อนนิดหนึ่งครับมาเปิดโอกาสให้เจริญยศมาเริ่มเปิดเกมเข้าใส่บ้างแล้วครับเปล่าไหน มาไหนจับได้ มาเสียบไปหนึ่งทีกรรมการธงชัยแกะดึงออกมากลางเวทีก่อน
เรียกว่าอาศัยรูปร่างที่ได้เปรียบนะครับวงในนี่มีลูกขวางแล้วก็แทงเจ็บๆเหมือนกันเจริญยศไม่ยอมนะครับขยับขยับแล้วก็ออกแข้งต่อยหมัดเกมนี้ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้เลยครับมวยคู่นี้ดูจังหวะโอ้พยายามจะไล่แขนสู้นะลูกใหญ่นะครับ
เอา
ถือว่ามีผลครับ
แดงนะครับเจริญยศน้ำเงินช้างมงคล เอาช้างขยับเอาหมัดไปเจริญยศ แม่หมดยกที่3
กัดครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเมนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์นะครับพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงเพื่อการสนับสนุนฉบับแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพลุ่งโลดครับ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกที่4นะครับทีมงานนี่บอกให้เดินให้ลุยอย่างเดียวนะครับต่อยหมัดเอาไปเรื่อยนะครับเบียดเข้าไปโอ้ยกนี้ออกมาต้นยกนี่ทำท่าจะทำได้ดีแล้วนะครับเจริญยศแฟนมวยนี่โอ้ส่งเสียงเชียร์กันสนั่นแล้วนะครับดูว่าช้างมงคลต้องมาถอยชกในเกมตั้งรับนะครับแต่ว่าอาวุธมวยก็ยังโต้ตลอดครับ
เอาเจริญยศโอ้ยว่าทำท่าจะโดนหักคอไม่หิงสานะครับ ดีว่ากรรมการแยกก่อนเอาฝ่ายแดงเจริญยศเหมือนช้างมงคล เอาขวาไปต่อยมา เจริญยศแดงนะครับเอาโอ้จัดแบบดูดีเลยทีเดียวนี่นะครับต้นยกกลางยกปลายยกเลยทีเดียวนะครับต้องขอบคุณในนามของ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับอ้าวโตโยต้าเคมอเตอร์อ้าวตีไปตีไป เจริญยศนะครับแดงน้ำเงินช้างมงคลยังดูดีดูดีกันอยู่
ครับแหมคู่นี้นี่เท่าที่สังเกตดูนี่แหมใครเปิดเกมเดินเข้าทำนี่แหมโอ้ยโดนลำตัวเข้าไปครับ
โอ้โห นี่แหละครับเช็คบิลเลยนะครับเคาะลำตัวทีเดียวนะครับแต่ว่าเนื้อเน้นหมัดเดียวนี่เรียบร้อยนะครับไหว้ครูรอบสองเลยครับช้างมงคล
โอ้ยอะไรเนี่ย เกิด เหตุการณ์ไม่คาด คาดไม่ถึงเลยนะครับเดี๋ยวก็ดูภาพช้าอีกนิดนึง ฝ่ายแดงเจริญยศนะครับนี่แหละเท่เลย น้ำเงินช้างมงคลมาดูดิ สองกาดเลยเอาดู